Posee รองเท้าแตะพันล้านนุ่มเด้งเหมือนเหยียบครี่จริงดิ เพิ่งสั่งมาอีกคู่ สุดฮิตแห่ง TikTok เลยนะ ว่ากันว่านุ่มเด้งเหมือนเหยียบครี่เลยนะ มันนุ่มเด้งขนาดนั้นจริงเลย มันแบบนั้นจริงเลย เห็นรีวิวบอกว่าแบรนด์นี้ขายมาตั้ง 9 ปีแล้วนะ ขายไปแล้วกว่า100 ล้านคู่ จึ้งอยู่นะเนี่ย เราคือหนึ่งใน100 ล้านเหมือนกันเด้อ อ่ะ พอได้ลองเหอนุ่มสบายจริงๆนะ น้ำหนักเบาด้วย ใส่แล้วไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บหรือกดเท้าเลยนะ ไม่เสียดสีเท้าเหมือนรองเท้ายางทั่วไป เขาบอกว่าทำจากโฟมโพลิเมอร์ ดีไซน์ให้ลดแรงกดแรงกระแทกเวลาเดิน ตัวเนี้ยยืดหยุ่นมาก สารภาพเลยตอนแรกคิดว่าเหมือนรองเท้ายางทั่วไปนี่แหละ เพียงแค่เอามาติดแบรนด์เลยทำให้ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนึง แต่พอได้สัมผัสและลองใส่ เออ มันดีจริงว่ะ แตกต่างจากรองเท้ายางแน่นอน น้ำหนักตัวเยอะไม่มีปัญหา เพราะลดแรงกระแทกได้เยอะ แม่คิดว่ากันรองช้ำได้ด้วย เพราะว่าพื้นเขาหนา ราคาไม่แรงอย่างที่คิด อ่ะ ดูในตะกร้า